สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับอุปกรณ์สำหรับสตรีมเมอร์ครับ กับการ์ด capture จากแบรนด์ AverMedia ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดครับ รองรับความละเอียดสูงสุดถึง สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ครับ สำหรับการ์ด capture ตัวนี้เราบอกราคาก่อนเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มันสามารถใช้งานทำอะไรได้บ้าง หลักๆแล้วเอาไว้ดึงสัญญาณภาพวิดีโอนะครับ ซึ่งรองรับ Pass Through สูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ สี่ เค นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้ Capture เนี่ย ก็รองรับ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผมมากๆ ผมสายรีวิวนะ ก็เอามาใช้ในเรื่องของการ Capture ภาพเพื่อจะให้ไม่ดึงประสิทธิภาพของเครื่องหลักนั่นเองนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพที่เรารีวิว เครื่องที่เราจะ test จะโชว์เนี่ย มันใช้พลังงานได้เต็มที่ เอาละสำหรับการใช้งานต่างๆของการ์ด capture ตัวนี้จะเป็นยังไง และเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับ เรามาดูเรื่องของรายละเอียดของการ์ด capture ตัวนี้เลยบอกเลยว่า โอ้โห แจ่มมาก สวยมาก แล้วก็ไม่ใหญ่เทอะทะนะ ถ้าดูจากรูปกล่องแบบนี้ครับ ชื่อรุ่นครับ AverMedia Live Gamer สี่ เค สองจุดหนึ่ง ในรหัสนะฮะ อันนี้คือรหัสรุ่นของเขานะ จี ซี ห้าเจ็ดห้า ก็สำหรับใครที่จะ search หารุ่นเพื่อหาซื้อใดๆก็แล้วแต่แนะนำว่า search ชื่อรหัสรุ่นจะง่ายที่สุด เพราะว่า AverMedia นี่มีหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ มาทีนี้เรามาดูรายละเอียดสเปคแบบหลักๆของเขาแล้วกันนะครับ ก็รองรับการส่งผ่านภาพนะ Pass Through ครับ อยู่ที่ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ อ่า frame rate สูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ แล้วก็สามารถ capture ได้คือ สี่ เค และ หกสิบ เฮิรตซ์ มีเทคโนโลยี วี อาร์ อาร์ ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ป้องกันเรื่องของภาพฉีกขาด ทำให้ภาพนั้น smooth ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ สเปคต่างๆ นั่นเองนะครับ รวมไปถึงรายละเอียดของตัวการ์ดด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูจริงๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ แกะออกมามันจะเป็น cover แบบนี้ครับ แล้วก็กล่องจริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ AverMedia เราแกะเลยครับ เปิดมาก็จะพบกับวิธีการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ก็สามารถ capture ได้ดึงภาพมาได้นะครับ ในการ stream หรือจะ capture ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีนี่ฮะ อุปกรณ์ต่างๆของ AverMedia สามารถใช้งานร่วมกันได้นะ AverMedia เนี่ยมีหลากหลายมากสำหรับสายสตรีมเมอร์ สายออฟฟิศ สายประชุมต่างๆเนี่ย มาแบบครบเลยนะครับ อืม อันนี้คร่าวๆนะฮะ ต่อมาเราก็จะพบกับตัวการ์ดนะ นี่ แต่เขาก็จะมีสายมาให้ เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ นี่ อันนี้คือสายที่เขาแถมมาให้เลยนะ ไม่ต้องไปหาซื้อ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ Quick Start Guide ครับ Live Gamer สี่ เค สองจุดหนึ่ง จี ซี ห้าเจ็ดห้า นี่ครับ ตัวการ์ด อ่าก็ถือว่า กระทัดรัดสวยงามมีไฟ อาร์ จี บี ที่สันขอบตรงนี้ด้วยนะครับ กินพื้นที่เนี่ยสล็อตเดียวเต็มๆเลยนะครับ พร้อมกับ การเชื่อมต่อครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะ in และ out อย่างละ หนึ่ง พอร์ตแค่นั้นเลยนะครับ กินพื้นที่ หนึ่ง สล็อต ด้านหลังก็นี่ฮะเรียบๆแบบนี้ สวยนะ มันดูเท่ดี ดูแข็งแรงดี ด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัว พี ซี บี นะ จะอยู่ด้านใน ถูก cover ปิด ทั้งหมดเลย นะฮะ แล้วก็จะมีโลโก้ AverMedia การเชื่อมต่อครับเป็น พี ซี ไอ อี Gen สาม นะครับ เอ็กซ์ สี่ เอาละเดี๋ยวเราลองไปประกอบใช้งานกันดู เพราะว่าตัวการ์ด capture ตัวนี้รองรับตัวซอฟต์แวร์ของ AverMedia ด้วยนะครับ และการใช้งานต่างๆจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาครับ ตอนนี้ผมทำการติดตั้งตัวการ์ด capture ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับมือใหม่ที่ต้องการใช้การ์ด capture กับเครื่องคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องนะ ต้องการ หนึ่ง เครื่องเพื่อดึงสัญญาณภาพเอามา stream และอีก หนึ่ง เครื่องเนี่ยเอาไว้แบบเป็นเครื่องหลักในการใช้พลังงานของ ซี พี ยู ของ System ทั้งหมด แรกๆอาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคุณประกอบครั้งแรกได้ ก็จะเข้าใจมันนั่นเองนะครับ ผมประกอบแรกๆผมก็งงนิดนึง เอ้ย สายไหนต้องออกตรงไหนนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากที่มันยาก เพราะว่า มันเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ มันกลายเป็นว่าต้องมีเครื่องคอม สอง คอม ชุดเมาส์คีย์บอร์ด สอง ชุด ในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ การ์ด capture ผมเอาไว้ system นี้ครับเป็น ไอ ห้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เค ตัวนี้เราจะมา cap ให้ดูนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของการปรับแต่งต่างๆ ปรับจูนต่างๆ แล้วก็การดึงสัญญาณภาพต่างๆ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้ใส่การ์ดจอแยกนะ เรา ซี พี ยู เพียวๆเลย แล้วก็ใช้ iGPU เอานะครับ รายละเอียดสเปคครับ ไอ ห้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ ศูนย์ ครับ เมนบอร์ดเราใช้ ที ยู เอฟ Gaming แซด เจ็ด เก้า ศูนย์ Plus Wi-Fi ดี โฟร์ ครับ Memory สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย จาก Thermaltake ครับ เป็นรุ่น TUF RAM นะครับ การ์ดจอเป็น iGPU ครับ Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของ System นะครับ ทีนี้เราให้ดูว่าเราดึงสัญญาณภาพมาจากไหนนะฮะ นี่ครับ สัญญาณภาพที่เราดึงมานะครับ ก็มาจากเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้เราติดตั้งการ์ดจอแยกไปด้วยนะ เป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ เรายังไม่ได้กด Capture นะ การใช้ live stream ต่างๆเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ส่วนตัวผม จะใช้การ์ด Capture กล่อง Capture เอาไว้ Capture ภาพของตัวหน้าจอเพื่อเอาไว้รีวิวต่างๆนะครับ มันก็จะทำให้เรามองเห็นพวกหน้า BIOS แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมเนี่ย มันจะทำให้ไม่ดึงประสิทธิภาพของเครื่องหลัก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจำเป็นมากๆนะครับ ช่วงหลังๆตั้งแต่ผมได้ใช้ของ AverMedia เอาจริงๆผมใช้บ่อยมากนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง capture หน้าจอผล test ต่างๆ การทดสอบต่างๆ แล้วมันก็จะไม่ดึงประสิทธิภาพของเครื่องหลักนั่นเองนะครับ ผมลอง run เลยแล้วกันนะ น่าจะไหวอยู่แหละ นะครับ ตอนนี้เราก็ Capture OCam ไปด้วยนะครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ ผมก็ต่อ System ไว้ สอง อันเลยทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดนี่ ผมขยับเมาส์ ของเครื่อง Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะฮะนี่ อันนี้จะเป็นเครื่องที่เราจะเอาไว้แบบว่าทดสอบ สมมุติว่าผมต้องการทดสอบเกมของเครื่องนี้ ผมก็จะดึงภาพเข้ามาได้นะครับ โดยที่ไม่กินสเปคของเครื่องหลัก Ryzen เจ็ด ตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลารีวิวเพื่อนๆที่เห็นผม capture เนี่ย ส่วนมากจะใช้วิธีนี้นะครับ จะใช้การ์ด capture นั่นเอง ในช่วงหลังๆนะ ช่วงแรกๆก่อนหน้านี้ก็แบบ โอ้โห ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอบ้าง capture จากตัวซอฟต์แวร์บ้าง แต่ว่า ประสิทธิภาพที่ได้บางทีมันอาจจะลดไปเล็กๆน้อยๆนะครับ มันทำให้เราอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับ แต่เนี่ยหลังๆพอเรามีการ์ด capture แบบนี้แล้ว ผมก็ใช้ประสิทธิภาพได้เต็มที่ ในการทดสอบต่างๆที่เพื่อนเห็นก็เป็นประสิทธิภาพแบบจริงๆนะครับ ไม่มีการลดทอนจากการเรียกว่าใช้พลังงานจากการ capture เลย เรามาดูเรื่องของฟีเจอร์กันบ้างนะครับ อ่า นี่ อันนี้คือซอฟต์แวร์ของเขานะครับ ซอฟต์แวร์เป็น AverMedia Gaming Utility นะครับ เป็นการใช้งานแบบง่ายๆ เรื่องของการปรับ จูนเบื้องต้นนะครับ การเลือกใช้เข้ากับอุปกรณ์ต่างๆ ว่าคุณจะ ใช้กับอุปกรณ์ใดนะครับ จะเปิดในส่วนของ เอช ดี ซี พี หรือเปล่า อาร์ จี บี Control ฮะ ก็จะเป็นเรื่องการปรับแต่งไฟครับ แน่นอนว่าสามารถรองรับ Third Party ด้วยนะ ซึ่ง Third Party ก็จะเป็นซอฟต์แวร์อื่นๆในการควบคุมนะครับ ก็อาจจะเป็นของ Mainboard หรือว่าการ์ดจอแบบนี้นะครับ และถ้าเกิดเราเปิด on เนี่ย มันก็จะเป็น Lighting Effect ที่คุณสามารถปรับได้เลยทันทีฮะ นี่ฮะ เรากดให้ดูแล้วกัน นี่ ก็ใช้งานง่ายเสถียรนะฮะ นี่ครับ แล้วก็อ่ะ Rainbow ครับ blinking ฮะ น่าจะกระพริบนะอันนี้ อ่า ก็เลือกได้นะ น่าจะมีเลือกความเร็วได้ด้วยนะ นี่ speed ครับ อืม Rainbow ครับ Star Starry Night เออ โอ้ ก็ประมาณนี้ preset นะครับ หรือใครไม่ชอบนะฮะ ก็ปิดไปก็ได้นะฮะ อ่ะ ก็อันนี้คร่าวๆ แล้วก็ setting ครับ เรื่องของการเช็คอัปเดตเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็สามารถมา กดดูที่ตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้น ทีนี้เรามาลอง capture ดูไหม ผมกด Record เลยแล้วกันนะครับ เอาแบบสั้นๆแล้วกัน คร่าวๆนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็มาควบคุม control ผ่านตัว เครื่องหลัก ในการ capture เนี่ย ผมก็จะมาควบคุมกับเครื่องหลักที่เราต้องการรีวิวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถใช้พลังงานต่างๆได้เต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการ test เกม เรื่องการ test โปรแกรมตัดต่อ ทำรูปภาพต่างๆ After Effects Render ต่างๆ เนี่ย ผมก็จะใช้วิธีนี้นั่นเอง มา ทีนี้เรา stop ให้ดูแล้วก็ไปดูไฟล์กันดีกว่านะครับ โอเค และอันนี้คือไฟล์ที่ได้นะ เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อน อ่ะ นี่ครับ นี่คือไฟล์ที่ได้ โอ้โห ชัดมาก <laughs> นี่ฮะ ข้อดีของมันก็คืออย่างนี้นี่เองนะฮะ จะได้ความละเอียด สี่ เค Detail Detail นี่ครับ สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ Frame Rate หกสิบ เฟรม นะครับ ต่อวินาที อันนี้ก็เป็นคร่าวๆในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับสายสตรีมเมอร์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ เฮ้ย จะเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ คุณจะดึงสัญญาณภาพในเรื่องของเครื่องเกมคอนโซลเข้ามาก็ได้นะครับ หรือจะดึงภาพจากตัวกล้องวิดีโอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแค่เชื่อมต่อด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แค่นั้นเอง จบไปแล้วกับการ์ด Capture AverMedia ตัวนี้ Live Gamer สี่ เค สองจุดหนึ่ง ในรหัส จี ซี ห้าเจ็ดห้า นะครับ ก็จุดเด่นๆแน่นอนว่ามันเอาไว้ดึงสัญญาณภาพวิดีโอเพื่อไปออกอากาศหรือว่าไปสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้รองรับสูงสุดคือ สี่ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อย่างที่บอกไป แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ สามารถ control ผ่านซอฟต์แวร์ได้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาครับ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่า AverMedia ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีหนึ่งตัวเป็นแบบ external เราก็เคยรีวิวไปแล้วด้วย ตัวนั้นเนี่ยเหมาะกับใช้งานนอกสถานที่หรือว่าใช้กับโน้ตบุ๊กนะฮะ ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียว ก็สำหรับ AverMedia เนี่ยขึ้นชื่อเกี่ยวพวกการ์ด Capture ตัวกล้องวิดีโอ ตัวไมโครโฟนต่างๆอยู่แล้วนะฮะ สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ